เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนายตึงหนึ่งแนะนำวิธีการเพิ่มโปรไฟล์ Facebook ของเรานั่นเองนะครับ หลายๆคนก็ถามถึงวิธีการลบเข้ามานะครับ และด้วยวิธีนี้นะครับจะเป็นวิธีการลบโปรไฟล์ Facebook ของเรานั่นเองนะครับ วิธีการลบจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับวิธีการลบโปรไฟล์ Facebook นะครับ วิธีนี้ลบได้ทั้งโปรไฟล์หลักและก็โปรไฟล์รองนั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยจะเอามาลบโปรไฟล์รองให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Facebook ของเรากันเลยนะครับ หลังจากเข้ามาในแอปพลิเคชัน Facebook แล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปที่ สาม ขีดนะครับ ที่อยู่ตรงมุมขวานะครับ พอกดเข้ามาในเมนูแล้วนะครับ จากนั้นให้เรากดที่สัญลักษณ์ฟันเฟืองตรงนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ พอเข้ามาในเมนูการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวของ Facebook แล้วนะครับ จากนั้นให้เรากดเข้าไปที่หัวข้อศูนย์บัญชีตัวนี้เลย หลังจากเข้ามาในศูนย์บัญชีแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาครับ แล้วไปต่อที่เมนูรายละเอียดส่วนตัวนะครับ หลังจากเข้ามาในเมนูรายละเอียดส่วนตัวแล้วนะครับ จากนั้นให้เราเลือกไปที่หัวข้อการเป็นเจ้าของบัญชีและการควบคุมนะครับ กดเข้าไปเลยครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ เราจะพบว่ามันมีเมนูการปิดใช้งานหรือการลบนั่นเองนะครับ กดเข้าไปเลยครับ พอเข้ามาในเมนูการปิดใช้งานหรือการลบแล้วนะครับ จากนั้นให้เราเลือกโปรไฟล์ที่เราต้องการลบนั่นเองนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะเลือกเป็นโปรไฟล์ตึงๆหนืดๆหนืดๆนะครับ เราก็เลือกเข้าไปเลย พอเราเลือกเข้ามาแล้วนะครับ ในที่นี้เนี่ยจะมีให้เลือกว่าเราจะปิดการใช้งานโปรไฟล์นี้ชั่วคราว หรือว่าเราจะลบไปเลยนั่นเองนะครับ ในกรณีที่เราต้องการลบนะครับ ให้เรามาติ๊กที่วงกลมที่หัวข้อลบโปรไฟล์นั่นเองนะครับ ผมก็จะเลือกเข้าไปเลย พอเลือกที่หัวข้อลบโปรไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามากดที่ปุ่มดำเนินการต่อครับ จากนั้นนะครับมันจะมาที่หน้าถามเหตุผลนะครับ ว่าทำไมเราลบโปรไฟล์นี้นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆจะตอบเป็นอะไรก็ได้นะครับ ผมจะเลือกเป็นฉันไม่คิดว่าจะใช้ประโยชน์แล้วนะครับ ติ๊กเลือกเข้าไปเลย พอติ๊กเลือกเสร็จแล้วกดที่ปุ่มดำเนินการต่อครับ จากนั้นนะครับจะอยู่ที่หน้านี้ให้เรากดที่ปุ่มดำเนินการต่ออีกหนึ่งครั้งนะครับ ต่อมานะครับก็จะอยู่ที่หน้าลบโปรไฟล์แบบถาวรนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยครับ แล้วก็กดที่ปุ่มดำเนินการต่อครับ และสุดท้ายนะครับ ทางระบบจะให้เราใส่รหัสผ่านเพื่อยืนยันการลบนั่นเองนะครับ เราก็ทำการใส่รหัสผ่านบัญชีของเราได้เลยครับ หลังจากใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มดำเนินการต่อได้เลยครับ จากนั้นก็จะอยู่ที่หน้ายืนยันการลบโปรไฟล์แบบถาวรแล้วนะครับ ถ้าเราแน่ใจแล้วเราก็กดที่ปุ่มลบโปรไฟล์ได้เลยครับ และเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โปรไฟล์ที่เราลบเนี่ยก็จะหายไปแล้วนั่นเองนะครับ มันก็จะกลับมาที่โปรไฟล์ที่เราเหลืออยู่นั่นเอง อย่างของผมก็จะเหลือแค่โปรไฟล์นี้นี่เองนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการในการลบโปรไฟล์ของเราที่เราสร้างขึ้นมานั่นเองนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ